สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะมื้อนี้บ่ได้ไลฟ์สดยังมื้อเช้าเด้อจ้า เพราะว่า วันนี้เป็นวันดีฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่พี่หนูนานะคะ ตั้งศาลตายายศาลพระภูมินะคะ เพื่อนะคะ ความเป็นประเพณีและความเป็นสิริมงคลนะคะ ปกปักรักษา เรานะคะ สิ่งที่มองบ่เห็นใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริงนะคะ เช้านี้น้องเคซี่ก็อยู่ที่ตลาดบ้านขามพระธาตุขามแก่นนะคะ มายางเบิงน้อยอยู่น้อยกินคือเก่านะคะ แล้วก็ดูก่อนว่าล็อกรถหรือยัง เอาลูกๆมาด้วยนะคะ หนูเอาลูกๆมาด้วยนะคะ ลูกๆอยู่ในรถอัปเดตนะคะ ตา 6 วันนี้นะคะ ตั้งแต่ทำมาวันแรกไม่ได้พักผ่อนอะไรเลยนะคะ จะมีแค่ตึงๆวันที่ 3 เท่านั้นเองนะคะ 4 5 วันนี้วันที่ 6 แล้วนะคะ รู้สึกมีความมั่นใจคุณหมอทำเลิศมากมือเบาชั้นตาเท่ากัน วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ วันนี้ก็ถ่ายคลิปนะคะ ก็จะพาเข้าไปดูนะคะ ว่าวันนี้หนูจะได้อะไรกินเนาะนะคะ ร้านคุณย่าก็เก็บแล้วเพราะขายหมดแล้วนะคะ เราจะมาดูนะคะ ก็จะมีผัดไทย มีผัดไทยผัดเส้นราดหน้านะคะ ผัดมักกะโรนีข้าวผัดนะคะ วันนี้ทำเป็นคลิปนะคะ หมกปลานิลข้าวมันไก่ เบิ่งอย่างคะ เบิ่งสองเทสีน้ำแน่ข้าวมันไก่ก็น่าอร่อยนะคะ เห็นไหมคะ วันนี้ถ่ายคลิปนะ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะขอจอขอจีย่ามหนาวสิไปขายพุ่นอีกบอ
ไป
จี
ครับ
ห่างภรรยาสุดที่รักบ่ได้ โหดโพ่ ข้าวจี่นะคะ ตอนนั้นก็ไปขายที่บ้านน้องเคซี่นะคะคุณนะอันนี้เขาเอิญนี่ยังนี่ขนมรังผึ้ง
ขนมรังผึ้ง
แซ่บนะคะ นี่คือตลาดเช้านะคะ มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อย ตลาดกับว่าในไหว้บันไดจ้า มาเอ้ยปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก นะคะปลาหมึก จ้า กินน้ำร้อนตอนเช้าๆเลยบ่สวัสดีค่ะ อีกมะรืนนี้วันที่ 10หรือเปล่านะคะ ก็จะเป็นนะคะ งานเดือน 10นะคะ บุญเดือน 9ผ่านมาแล้ว บุญเดือน 10นะคะ คุณเขาสาก ขายดีขายดี รางวัลที่ 1จะเป็นของใครของดิฉันเอง สวัสดีค่ะ มีส้มตำแบบเป็นถุงด้วยนะคะอันนี้ก็ให้เป็นถุง รักแดกแกงไส้บัวเนื้อยูเนื้อกินมากมายนะคะ
ซื้อไปยังไปให้พ่อเนาะมายังเลยอยู่นี่เนาะ
ให้เรากินของหวานแล้วถอมือขึ้นกับซื้อเค้กมาให้เราแล้ว แล้วเอาปลาแดกมาแล้วเนาะมื้อนี้ หนูสั่งปลาร้าไว้นะคะ หนูไม่รู้ว่าได้ปลาร้าไหม ฮัลโหลฮัลโหล จ้า บรรยากาศตอนนี้ก็นะคะเพิ่นกัน คือคลื่นคือคลื่น ตลาดว่าในว่ายอยู่เด้
สาว
จ้ากล้วยก็เยอะแยะนะคะ
สาวอย่าเพิ่งไปแม่สัมภาษณ์ได้ไหมล่ะ
จ้าใช้เจ้าปลาแดกมาบอ สัมภาษณ์เนี่ย
สัมภาษณ์เนี่ย สาว แม่จำได้แม่อยากไปเฮ็ดตอนเฒ่าไหม เอ้าอีหลีแม่อยากเฮ็ดมันก็หยัง
มี FC มาจับนมแล้วหนึ่งนะคะ
บ่ได้ว่า แม่ ไม่ได้ไปยั่วยวนใครนะแต่แม่อยากเฮ็ดแบบว่า
แม่อยากมั่นใจแม่อยากสวยใช่ไหมคะ
มั่นใจคือว่าก่อนตายก็ให้สวยๆอ่ะ อีหลีสาวเอิงอ่ะ ดีอยู่เด้
ไม่แน่ใจค่ะ
ดีอยู่เด้
เอามาโหลดมือใดมาบ่มาก็ต้องเอามา
ดีอยู่เด้แม่เสียฉันมาสิฉันบอกกับที่ยังอันเป็นทอดกล้วย บ่ เฮาพอมี
น้องแม่กับใหญ่เนาะ
กำลังเฮ็ดอะเฮ็ดไปสวยๆตายแบบเฮาคือสิได้สวยๆ
เห็นโลด
อีหลี
เพื่อความมั่นใจค่ะ
บ่ได้ไปเฮ็ดยั่วยวนใครเด้
บ่
บอกแม่แบ่งแล้ว
เฮ็ดไปเลยเฮ็ดมากขายของนี่แหละเนาะ
แบบว่าสิแจ้งตัวตอนเฒ่าไอ้คนหน่ารำคาญ
แม่ ทำบุญได้ชาติหน้าทำหน้าได้ชาตินี้ นะคะเฮ็ดเลยจ้าเฮ็ดเลยเลิศๆสิอยู่อ่ะ
สวย
จะกินข้าวกับหยังยาย หมกปลาแดกอีกแล้วหนูยังกินไม่ได้ กินปลาร้ายังไม่ได้เลยทำตามมาวันที่6เองอยากกินส้มตำก็ยังไม่กล้ากินเลย เอาความสวยไว้ก่อนเด้ สวัสดีจ้า ส้มปะตองค่ะพี่น้องส้มปะตองปิ้งนะจ้า กินยังกะคิดยากอยู่เพราะว่าเราต้องให้มันได้ ครบเวลาก่อนนะคะ อาหารมากมายเลยได้คนนะคนนะคนนะ คนนะคนนะคนนะ
มีลาบไก่เสียงมาใหม่
10 บาทหนึ่งนะพี่น้องค่ะน้องอยู่น้องกินอยู่นี่ถือ10 บาท10 บาท10 บาทเด้อจ้า หมกข้าวมีนอ แซ่บบ่ แซ่บจ้าปุ่นนะหมกปลาร้ายั่วๆอันนี้ก็หมกมี
สาว ไปทำเท่าไหร่คะ
ไปทำเยอะอยู่มีหลายราคาเป็นแสนก็มี50,000 70,000แล้วแต่จะเลือกคลินิกดีๆนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อันนี้ผลไม้ที่เพิ่นเตรียมไว้นี่ก็คือมันจะวันที่10จะเป็นถ้าเป็นคนจีนก็จะเป็นวันศาสตร์จีนนะคะถ้าเป็นอีสานก็จะเป็น บุญข้าวสาก บุญข้าวสากจ้าบุญเดือน9ข้าวประดับดินผ่านมาแล้ว ก็จะเป็นบุญเดือน10นะคะข้าวสาก บุญข้าวสากนี่เพิ่นแขวน จ้า
สวยหมดแล้วนะนี่สวยหมดแล้วนะนี่สวย
สวยแล้วนะต้องสวยเด้
อันนั้นกินเป้าป่ะจ้า
นะ
ว่าน้ำยาพ่อ
อายุน่ากินเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บ เช้านี้ก็บรรยากาศฟ้าครึมๆนะคะ
มันบ่ได้ขอเฮาเด้อแก เห็นบ่ว่าเป็นหยัง
แซ่บบ่
เฮาเป็น FC เฮาขอบ่ายเพิ่นได้
เฮ็ดไปเลยเพราะว่าเราต้องเฮ็ดไปเลยสวยตายไปเลย นะ อ้าวขอเบิ่งหน้ากล้องแล้วเนาะหากินน้ำกล้องเนาะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมากผู้บุรีวันที่10ก็เป็นวันพระใหญ่นะคะ ฉันมาดิ่งอีหยังตะเศร้าตะเสี้ยวปานนั่น อุ้ยโผดพ่อหายดิ่งตะเศร้าตะเสี้ยว นี่นะคะ มีกุ้งบ่มื้อนี้ จ้า ไม่มีกุ้งค่ะวันนี้ปลาตัวใหญ่แท้
ปลาใหญ่ ปลาใหญ่มาเอาปลาน้อยก็มีนั่นเห็นบ่เอาไปพ่อใหญ่ปลาหลาเนี่ย
เพิ่นสิบ่เคยเห็นปลานิ่นตัวใหญ่ปลานิ่นเทียตัวเจ้าบาทนี่
ตัวละ100กว่าโลละ70เออ
โอ้ย200บ่เรื่องซ้ำนี่
บ่
ตัวจริงใหญ่มากเลยนะคะตัวใหญ่
ถึงดอก โลละ100กว่าบาท
เลี้ยงเองตัวนี้ 10 ปีมานี่ซ่าแล้วตัวนี้
จ้า ปีหนึ่งเลี้ยงใส่บุญแหม่บุญบ้านทำบุญบ้านเนี่ยสามบุญแล้วท่านน่ะเหมิดบัดนี้มันเลยเอาน้ำออกแม่มันเลยใหญ่
ปลาอยู่บ้านใดปลาคือไงแท้
เอาปลาพ่อยี่เมาแหม่บ้านขามนี่ล่ะยังมาซื้อไปพ่อยี่ผลาเนี่ย
จี ปลา เราเป็นคนหาปลาซื้อปลาไปแล้วก็เครียดซะเนาะ
บอกว่าซื้อปลาพี่น้องเขานี่ล่ะมาพ่อยี่ผลา
เออ เออ จ้า สวัสดีค่ะโอ้ยวันนี้ร้านนี้มาขายด้วยร้านลูกชิ้นสุดแซ่บมาขายด้วยนะคะ ไอจะหมดแล้วนะคะทุกท่านถ้า FC มายางเบอร์มาอยู่เนาะกินเด้อพี่น้อง นะคะบรรยากาศตอนเช้าๆคือสี่กับบ่ได้ยังดอก
จังว่าจังว่าจะกลับหาเราอยู่ ปลาก็มีนะ
เนี่ยกัน จ้า มะกอกครับพี่น้องดูสิ มะกอกมะกอกปลาแดกปลาร้า อันนี้ก็จะมีของมาขายด้วยนะคะ ก็จะมีของมาขายด้วยนะคะวันนี้นะคะเห็นไหม โซนท่าปกติเป็นขายสินขายผ้า นี่ราคาตลาดบ้านขามถ้าหนูไม่ไปโคกสีหนูก็มาที่นี่นะคะ สรุปว่าหนูไม่ได้อะไรนะเพราะว่าหนูก็ไปกินกับคุณแม่ กับข้าวเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยกินอะไรก็ได้นะคะสบายๆง่ายๆมีผัดหมี่ นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้พาชมตลาด บ๊ายบาย